สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงประจำปีทั้ง 12 นักษัตริย์นะคะ ในปี 2564 หรือ 2021 ก็จะเป็นการทำนายทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชม ก่อนอื่นแม่หมอก็ ต้องขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆทั้งสมาชิกคนเก่าและคนใหม่ ที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจติดตามให้กับแม่หมอตัวน้อยๆคนนี้ตลอดมาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ มีกำลังใจ อย่างมากเลยนะคะ ในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเราเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดี ไม่ว่าคิดสิ่งใดก็สุขสมปรารถนาทุกประการ และประสบความสำเร็จ ดั่งความตั้งใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพทั้งกายแล้วก็ ใจที่แข็งแรงนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่า ในปีนี้ 2564 ชาวทั้ง 12 นักษัตริย์จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภความสำเร็จ เราก็มารับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนาย ดวงประจำปีของชาวปีนักษัตริย์ปีจอในช่วงปี 2564 หรือ 2021 ก็จะเป็นการทำนายโดยทั่วไปจะมีทั้งเรื่องการงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงปีนี้นะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคน ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้นนะคะ แต่อย่าได้คิดมาก อันนี้เราก็มาดูกันเลยว่าในช่วงปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูตำแหน่งไพ่กันสิไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของคุณได้ The Death นะคะ3เหรียญ The Empress 5ดาบ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า 4ถ้วย Justice กงล้อ 3ไม้เท้า Hanged Man The Emperor แล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้2ถ้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันซิลักษณะโดยทั่วไปของชาวปีจอเป็นอย่างไรบ้าง ลักษณะโดยทั่วไปของชาวปีจอ ส่วนใหญ่จะมีบุคลิกที่ร่าเริงมองโลกแง่บวก มีความสุขประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่สดใส เป็นคนกล้าหาญ มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต และมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี มีบุคลิกที่มีเสน่ห์ มีพลังนะคะ ส่วนทางด้านความรัก มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างร้อนแรง อบอุ่น เป็นคู่แสนสุขนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณในปีนี้ได้ The Death นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นไพ่แห่งการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ในหลายคน มีการจบบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกบางอย่างนะคะ เพราะว่าไพ่ The Death หรืออีกความหมายอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพ ในปีนี้ทั้งตัวคุณแล้วก็คนที่คุณรัก อาจจะเจ็บป่วยบ่อย ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เป็นๆหายๆหรือไม่ก็จะ ป่วยเป็นโรคเรื้อรังที่ รักษาไม่หายขาดนะคะ ยังไงก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย เพราะว่า The Death อาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าในหลายคนอาจจะได้รับมรดกทรัพย์สิน มีบุคคลที่ทำพินัยกรรมให้คุณ หรือคุณจะได้รับพินัยกรรมนะคะ ได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีความเป็นไปได้ และมองว่าคุณกำลังกังวลใจเกี่ยวกับผู้ใหญ่ ภายในบ้านหรือว่าบุคคลอันที่รักเป็นเพศชาย ลักษณะเหมือนคุณกังวลใจอยู่นะ เขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าในตำแหน่งวินาศความกังวล เกี่ยวกับบุคคลเพศชายนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนป่วยอยู่ในช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณก็เลยมีความกังวลใจเป็นห่วงนะคะ แต่มองว่าในปีนี้ปัญหาต่างๆนะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ปัญหาต่างๆ ทุกอย่างจะสามารถคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนตำแหน่งการงานของคุณ การงานของคุณ3ไม้เท้านะคะ ในตำแหน่งการงานของคุณ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า การงานของคุณในปีนี้ ต้องใช้ความอดทน สู้และลุยไปข้างหน้านะคะ หรือว่าปีนี้หลายๆคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานนะคะ บางคนอาจจะรองานอยู่ หรือว่าต้องการย้ายงาน เปลี่ยนแปลงงานก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือบางคนเพิ่งจะลาออกจากงานต้องการเริ่มต้นใหม่ในช่วงปีหน้า ก็กำลังรองานอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่มองว่ามีโอกาสแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ การรอคอยของคุณ หรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงงาน มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณนะเป็นคนอดทนอดกลั้น ค่อนข้างขยันขันแข็งนะคะ ในปีนี้งานของคุณได้3ไม้เท้านะ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่กงล้อนะคะ ในหลายคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆนะคะ การติดต่อประสานงาน เดินทางเกี่ยวกับงานก็ได้ หรือว่า เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ทำงานอยู่ที่ไกลๆ ก็มีความเป็นไปได้ แต่เนี้ยแม่หมอมองว่าในหลายไพ่ในหลายตำแหน่ง ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะเกี่ยวกับงานนะคะ ต้องระวังเอาไว้ด้วย เพราะว่า สังเกตการดูว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าสถานที่ทำงานบริษัทของคุณน่ะ อาจจะมีปัญหาหยุดชะงัก ต้องปิดกิจการชั่วคราว ก็ขอให้อดทนรอนะคะ มองว่าปีนี้คนที่ทำงานด้านราชการค่อนข้างดีนะคะ แต่รัฐวิสาหกิจหรือว่าบริษัท หรือว่าโรงงานต่างๆ ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่อ่ะ อาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นได้แบบกระทันหัน เพราะว่าได้ไพ่แฮงแมนเกิดขึ้นแล้วก็ได้เดอะเดทนะคะ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือว่า โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นก็ได้นะ อาจจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ งานของคุณเหมือนกับว่าทรงๆตัวนะ ยังไงถ้าคุณอดทนทำที่เดิมไปได้ก็ขอให้อดทนไปก่อนนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะคะ ในช่วงนี้อาจจะหางานยากหรือไม่ก็ตกงานยาวนะคะ ค่อนข้างอยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วงอยู่นะ ยังไงก็เตือนเอาไว้นะคะ เพราะว่าบางบริษัทหรือว่าโรงงานอาจจะปิดกิจการชั่วคราวก็ได้ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหัน มีคำสั่งฟ้าแลบเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ว่าอาจจะไปต่อไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับรายจ่ายของคุณหรือว่ามีผลกระทบเกี่ยวกับการเงินของคุณก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้รู้จักอดจักออม หรือว่าจักเก็บจักทำนะคะ ส่วนสำหรับบางคนนะ ที่ ต้องการค้าขายนะคะ ต้องการค้าขายขยับขยายลงทุนเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะ ก็ต้องดูเศรษฐกิจด้วยนะ แต่แม่หมอมองว่า คนที่ทำเกี่ยวกับการขาย เกี่ยวกับของเก่า เปิดร้านขายของเก่าของโบราณของมือสอง สินค้าที่ระลึกสวยๆงามๆ เปิดร้านเสริมสวย สปา ร้านนวด ขายผลิตภัณฑ์ของสวยงาม น้ำหอม เครื่องสำอาง หรือว่าอาหารเสริมดีมากๆเลยนะคะ ทำแล้วรวยนะคะ หรือไม่ก็งานเกี่ยวกับราชการ เกี่ยวกับเอกสาร ทนายความที่ปรึกษาต่างๆ ทำแล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ บางคนต้องการกู้หนี้ยืมสินในช่วงเนี้ย หรือว่า ยื่นเรื่องเกี่ยวกับธนาคาร ยื่นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารวีซ่าเดินทางไกลไปต่างประเทศ มองว่า ได้รับการอนุมัตินะคะ สามารถผ่านได้นะคะ การรอคอยของคุณผ่านได้นะ มองว่าได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับเอกสารวีซ่าหรือว่าการกู้หนี้ยืมสินนะคะ เพราะว่าในหลายๆคนมีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีการยื่นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆ กู้หนี้ยืมสิน เพราะว่ามีเกี่ยวกับจัสติก เกี่ยวกับเอกสารสัญญากฎหมาย แล้วก็สามเหรียญนะคะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยนะคะ สามารถผ่านไปได้ด้วยดี มีความสุข มีความสมหวังนะคะ ได้ไพ่กงล้อ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น อย่างแน่นอนนะคะ ได้ The Empress ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเกี่ยวกับเอกสารสัญญาของคุณนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องรอบคอบระมัดระวัง ไม่ว่าคุณจะเซ็นเอกสารสัญญาอะไรก็ตาม ต้องอ่านให้รอบคอบด้วยนะคะ ต้องมีความละเอียดเกี่ยวกับ การเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ หรือว่าการเซ็นค้ำประกัน แต่ก็มีสิ่งที่น่าเป็นห่วงอยู่นะ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย ให้ระวังเกี่ยวกับคดีความฟ้องร้อง หรือว่าการแบ่งมรดกทรัพย์สิน เอกสารสัญญามีปัญหาที่มีความผิดพลาด หรือไม่ก็เกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ เดือดร้อนเพราะบุคคลอื่น หรือว่าเดือดร้อนเพราะปัญหาของคนอื่นนะคะ ยังไงก็ต้องระวังนะ แล้วห้ามเป็นค้ำประกันใครเด็ดขาดนะคะ มีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย อันนี้มาดูซิเรื่องเกี่ยวกับ การเงินของคุณเป็นเช่นไรการงานถือว่าใช้ได้นะคะ หรือว่าใครรองานใหม่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่อันนี้มาดูซิเรื่องการเงินของคุณเป็นเช่นไร การเงินของคุณในตำแหน่งการเงินของคุณได้3เหรียญ แล้วก็ตำแหน่งโชคลาภความสำเร็จของคุณ ได้แฮงแมน แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ มองว่าในปีนี้ในหลายๆคนการเงินของคุณทรงๆตัวพอใช้ได้นะ แต่ไม่ถึงกับลำบากนะคะ มีคนช่วยเหลือนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่า มีคนอุปถัมภ์อยู่นะคะ ยังไงก็ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่มองว่าได้ไพ่แฮงแมนน่ะ มีความเป็นไปได้ว่า มีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทอง หรือไม่ก็มีภาระหนี้สิน มีค่าใช้จ่ายรออยู่นะคะ แต่มองว่าการเงินของคุณไม่ได้ลำบากอะไรนะ ยังไงสามารถ หมุนได้ แต่อันเนี้ยมันก็มีภาระใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ ที่รอคุณอยู่ อาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองแบบกระทันหัน หรือว่ามีภาระหนี้สินภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัยมีรายจ่ายรออยู่เพียบนะคะ เพราะว่าในตำแหน่ง เกี่ยวกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยของคุณเห็นไหมมีปัญหา5ดาบอ่ะ อาจจะมีเงินที่ต้องรอหมุนอยู่ก็ได้นะคะ คล้ายๆว่าในบางครั้งจังหวะชีวิตเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณก็ติดขัดบ้างในบางช่วงนะคะ ก็มองว่าการเงินของคุณจะติดขัดในช่วงต้นปีแล้วก็ปลายปีนะ อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แต่ทุกอย่างจะมีทางออกนะคะ จะมีคนช่วยเหลือ เพราะว่าในที่อยู่ที่อาศัยอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายภาระรับผิดชอบเยอะนะคะหมุนซ้ายจ่ายขวา แต่ยังไงแม่หมอก็แนะนำว่าขอให้คุณนะควบคุม control เกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายให้สมดุลกันนะคะ ให้ใช้ชีวิตแบบพอดีพอเพียงก็สามารถมีเงินหมุนได้ไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณมี3เหรียญน่ะ มี3เหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญน่ะการเงินของคุณถือว่าไม่ลำบากนะแต่เพียงแค่ว่าค่าใช้จ่ายคุณก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นภาระหนี้สินต่างๆก็ได้นะ แต่ยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอให้คุณรู้จักประหยัดอดออมหรือไม่ก็อย่าฟุ่มเฟือยในช่วงปีนี้นะคะ ส่วนด้านโชคลาภนะโชคลาภความสำเร็จของคุณได้ไพ่แฮงแมนน่ะ มองว่าดวงของคุณน่ะมักจะคาดเคลื่อนนะ ถ้าบางคนชอบเสี่ยงโชคนะคะ เพราะว่าได้แฮงแมนน่ะได้ไพ่ไม่ดีอ่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับน้ำพักน้ำแรงมากกว่านะที่จะได้เงินนะคะส่วนทางด้านเสี่ยงโชคไม่ค่อยเท่าไหร่ อาจจะคาดเคลื่อนได้ในบางครั้ง แต่ถ้าบางคนอาจจะชอบเสี่ยงชอบซื้อ ก็ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้ซื้อเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของเขา หรือว่าคุณจะได้โชคกับความรัก ได้โชคกับคนรักหรือไม่ก็การเสี่ยงเซมซี การเสี่ยงเซมซีนะคะบางคนเข้าวัดอ่ะอาจจะไปเขย่าเซียมซีก็อาจจะได้เลขมาก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ซื้อกับผู้หญิงท้องหรือไม่ก็กับเด็กนะคะ เลขนำโชคนะเลขนำโชคแม่หมอก็จะจับให้ ดูซิว่าจะเลขอะไรเผื่อใครจะไปเสี่ยงโชคนะคะ18นะคะ18 42นะคะ56 59นะคะ59 27เอาอีกสักตัวสิ65นะคะแม่หมอก็จะทวนนะมี65 56 59 95 18 81 42 24 27 72นะคะเผื่อใครชอบซื้อชอบเสี่ยงนะคะก็ลองดูนะ ส่วนสีที่ถูกโฉลกนะคะสีที่ถูกโฉลกกับคุณ คือสีบรอนซ์เงินสีขาวสีแดงสีเขียว สีบรอนซ์เงินสีขาวสีแดงสีเขียวนะคะ โรคภัยไข้เจ็บ ให้ระวัง โรควัณโรคโรคปอด ระบบประสาท ช่องท้องมดลูกไม่ดี มดลูกต่ำ ให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทั้งตัวเองแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด อาจจะเจ็บป่วยเรื้อรัง เป็นๆหายๆ หรือไม่ถ้าใครตั้งครรภ์นะคะ ให้ระวังด้วยนะ เพราะว่ามดลูกต่ำ ถ้า คนที่ตั้งครรภ์อยู่ให้ระวังด้วยอาจจะแท้งง่าย เพราะว่ามดลูกต่ำนะคะ เพราะว่าได้ The Empress คนท้องตั้งครรภ์แล้วก็ได้ Hanged Man แล้วก็ The Death นะให้ระวังด้วยนะคะ ต้อง ปรึกษาหมออย่างใกล้ชิดเลยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะ ถ้าบางคนอาจจะมดลูกต่ำนะคะ หรือว่ามีภาวะเสี่ยงเกี่ยวกับการแท้งลูกนะคะ ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าสามไพ่ใบเนี้ย สามใบไพ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอันตรายมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงนะ ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ยังไงก็ต้องไปหาหมอให้ใกล้ชิด ดูแลตัวเองแล้วก็กิน อาหารกินวิตามินที่มีประโยชน์นะคะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเข้าไว้ก็เป็นการดี ส่วนเดือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะ เดือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจผิดหวังเสียเงินเสียทอง หรือว่ามีเรื่องเสียใจต่างๆ คือเดือน มกราคมต้นปีเลยนะคะ อาจจะเจ็บป่วย หรือว่ามีเรื่องอะไรเสียใจนะคะ ในช่วงที่ต้องระวังก็คือช่วงต้นปีเดือนมกรา เมษา กรกฎา แล้วก็สิงหา กันสิงหา แล้วก็พฤศจิกานะคะ เดือนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้น หรือว่ามีเรื่องเสียใจเสียเงินเสียทองต่างๆ เดือนมกราเมษากรกฎาสิงหาแล้วก็พฤศจิกายนนะคะ ส่วนเดือนที่มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น มีความรักมีความสมหวัง มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินการทอง ก็คือเดือนกุมภา เดือนกุมภาเดือนมีนา แล้วก็เดือนสิงหานะคะ เดือนที่ดีมีความสุขมีความสมหวัง ก็คือเดือนกุมภามีนาแล้วก็สิงหานะคะ ส่วนข้อควรระวังก็คือให้ระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบ คดีความ จดหมายทวงหนี้ เอกสารสัญญาผิดพลาด ห้ามค้ำประกันใครเด็ดขาด และปัญหาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ส่วนคำแนะนำให้คุณพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเพื่อเป็นธรรมทาน ใส่บาตรทำบุญบ่อยๆ ให้ห่มผ้าพระประธานนะคะ วัดหลวงพ่อโสธรหลวงปู่โตก็ได้นะคะ หลวงปู่ทวด หรือตามที่คุณสะดวกนะ แล้วก็ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ และให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กที่ทำแท้ง หรือว่าบางคนอาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่ามีวิญญาณเด็กตามอยู่ ให้คุณทำบุญทำกุศลให้เขาด้วยนะคะ ทำแล้วชีวิตคุณจะไม่ติดขัดแล้วก็ราบรื่นขึ้น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เรามาดูซิเรื่องเกี่ยวกับความรัก ความรักของคุณเป็นเช่นไรในปีนี้นะคะ จะสุขสดใสไหม เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดนะคะ ความรักของคนโสด ไพ่สรุปของคุณได้2ถ้วยนะ คนโสดมีโอกาสเจอคนรักนะคะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ ที่จะเข้ามา มีความเป็นไปได้สูงนะ มีทั้งรักเก่ารักใหม่นะคะ ที่จะเข้ามา จะเจอคนในอดีตชาติ คนที่เคยทำบุญร่วมกันมานะคะ บางคนมีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วก็มีความโชคดีมากเลยนะ บางคนอาจจะเจอคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนมีความโชคดี มีโอกาสที่ตกลงปรงใจแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้น จะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามา แล้วก็คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็คนทางไกลต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา การรอคอยสมหวังนะคะ สมความปรารถนานะสำหรับคนโสดนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะรอคอยคนรัก เพราะว่าสามไม้เท้าเนี่ยรอคอยอยู่ มีโอกาสได้เจออย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ไพ่กงล้อจะมีความสุขมีความสมหวัง มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักนะคะ ได้ดีเอ็มเพส ได้ไพ่กงล้อแล้วก็2ถ้วยในหลายคนนะมีความโชคดี จะมีโอกาสเป็นมาดามเลยนะคะ จะมีวาสนาที่ดีนะ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ จะเป็นคนธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินแล้วก็คนทางไกลที่จะเข้ามานะคะ เปิดใจได้เลย เพราะว่าบางคนมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายตกลงปรงใจกันก็ได้นะ เพราะว่าได้ไพ่จัสติกนะคะ เกี่ยวกับการเจรจาสู่ขอ ตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือว่าแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ ในปีนี้ แล้วก็ไพ่นางฟ้าแนะนำว่ายังไงก็ได้เจอแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์ ยังไงไม่ต้องกลัวอะไรนะ ขอให้ ทำใจให้สบายๆ แล้วก็ขอให้มีอารมณ์ที่เป็นอิสระนะคะ คุณจะได้พบเจอคนที่มีเคมีตรงกันนะ มีอะไรคล้ายๆกัน มีเคมีที่ตรงกัน มีความเหมือนกัน ชอบอะไรก็คล้ายๆกันด้วยนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่มีคุณธรรม มีศีลธรรมเหมือนกัน แล้วก็จะได้ใกล้ชิดกันในเร็ววันนี้นะคะ มีโอกาสได้ใกล้ชิดจัด มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันนะ แต่ยังไงแม่หมอก็แนะนำว่าความรักจะต้องต่างคนต่างต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ขอบเขตซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ถือว่าใช้ได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวในตำแหน่งความรักของคุณ4ถ้วย แล้วก็ตำแหน่งภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัย5ดาบ ในหลายคนเหมือนกับว่าเบื่อเบื่อหน่ายๆกันนะคะ หลายคู่หลายคนอาจจะหันหลังให้กันมีความเบื่อหน่าย ถูกเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวของอีกฝ่ายนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะอันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ใช่ ต่างคนต่างก็อาจจะ เบื่อหน่ายซึ่งกันและกันก็ได้ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่านั่งกอดอกอ่ะ อาจจะมีเรื่องเบื่อเบื่อหน่ายๆกันหรือมีปัญหาขัดแย้ง หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับภาระปัญหาต่างๆภาระหนี้สินต่างๆให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองอ่ะอาจจะเป็นปัญหาหนักทำให้ความรักไม่เข้าใจกันหรือไม่ ในช่วงนี้หรือว่าในปีนี้มีโอกาสที่จะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็หันหลังให้กันนะในหลายๆคนอาจจะมีปัญหาถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าอยู่กันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะต่างคนต่างเบื่อหรือบางคนอาจจะมีปัญหาอะไรคาราคาซังกันมานานแล้วก็ได้ เพราะว่าได้ The Death แล้วก็ Hanged Man นะคะ บางคนอาจจะรักๆเลิกๆมีปัญหาคาราคาซังยืดเยื้อกันมานานอาจจะตกลงปรงใจที่จะใช้กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะเพราะว่าได้จัติก บางคนอาจจะมีปัญหากันหนักๆความรักไม่ลงตัว หรือบางคนอาจจะรอคอยเกี่ยวกับการหย่าร้างกันอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าในหลายๆคนไม่ใช่ว่าความรักจะต้องราบรื่นเสมอไปนะคะ อาจจะมีปัญหากันมานานแล้วก็ได้ แล้วก็รอที่จะตกลงเกี่ยวกับเอกสารสัญญากันอยู่นะคะเกี่ยวกับค่าเลี้ยงดูบุตรหรือว่ารับรองบุตรนะ เพราะว่า The Death Hangman แล้วก็จัดติดขึ้นเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะคะสำหรับหลายๆคนที่เป็นปัญหากันนะ แต่ถ้าบางคนถ้าไม่มีปัญหาอะไรมองว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังสามารถที่จะปรับตัวปรับใจเข้าหากันได้ด้วยดีนะคะ ถ้าบางคนอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบ้างแต่ถ้าคุณเปิดใจซึ่งกันและกันก็สามารถฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอาจจะมีโอกาสเคลียร์กันได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มองภาพไพ่อะ สิ่งที่เป็นปัญหามองว่าจากบุคคลอื่นหรือว่าคนรอบข้างมากกว่าจากญาติพี่น้อง หรือไม่ก็เกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าในชีวิตคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ หรือไม่ก็เกี่ยวกับญาติพี่น้องที่เข้ามาก้าวก่ายหรือว่ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายไม่เห็นด้วยก็กลายเป็นปัญหานะคะ ยังไงมีอะไรก็ควรเปิดใจคุยกันนะ หันหน้าเข้าหากันจะดีกว่านะคะ เพราะว่าบางคนที่มองภาพไพ่บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้ ยังไงก็ขอให้รักกันไว้เป็นการดีที่สุดนะคะ หรือว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็ขอให้พยายามประนีประนอมกัน ให้ใช้ชีวิตด้วยความปกติสุข ถึงแม้ว่าความรักของคุณจะทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่ก็ยังมีความเข้าใจให้กัน แม่หมอแนะนำว่าชีวิตคู่ต้องยอมกันบ้าง เห็นใจกันให้มากๆ และทุกอย่างจะลงตัวนะคะ สำหรับบางคนถ้ารอคอยคนรักเก่าให้กลับมา ยังมีโอกาสรีเทิร์นอยู่นะ สำหรับบางคนนะคะ ที่ต้องการรอคอยให้คนรักกลับมา บางคนยังมีโอกาสกลับมานะ ยังมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ ยังมีการที่จะกลับมารีเทิร์นกันนะคะ เพราะว่าได้2ถ้วยแล้วก็ไพ่กงล้อนะ ถึงแม้ว่าจะมีการจบก็สามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้ แต่ยังไงก็มีโอกาสที่จะกลับมารักแล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องไว้ใจกัน ให้โอกาสกันแล้วก็ให้เวลาซึ่งกันและกันก็เป็นการดีนะคะ และที่สำคัญก็คือการให้อภัยนะคะ มองว่าในหลายคนยังกลับมาทำหน้าที่พ่อและก็แม่ที่ดีให้กับลูกนะคะ ยังถือว่าความรักของคุณยังมีโอกาสสมบูรณ์แบบอยู่นะ เพราะว่าไพ่นางฟ้า คุณและคู่ยังมีใจตรงกัน ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กัน แต่เพียงแค่ว่าสำหรับบางคนอาจจะ รีทิสหมายถึงการถอยหลังกันคนละก้าว ก็มีความเป็นไปได้ ต่างคนต่างอาจจะถอยหลังคนละก้าว แต่เมื่อมีความเข้าใจกันเมื่อไหร่ มีความเป็นไปได้ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ยังไงแม่หมอก็แนะนำให้ต่างคนต่างเคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ต่างคนต่างต้องมีขอบเขตซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เป็นการดีที่สุด ความรักถึงจะแฮปปี้มีความสุขแล้วก็มีความสมหวังนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ